การยกระดับคุณภาพการศึกษา นะครับเราก็มีการดำเนินการกันนะครับสพฐก็ แล้วก็สกสนะครับก็ได้รายงานมีการดำเนินการต่างๆนะครับในส่วนของสพฐนะครับก็ในเรื่องของการ อบรมครูนะครับปัจจุบันนี้ก็มีการปรับได้มีคนลงทะเบียนมา 325,000 คนแล้ว นะครับแล้วก็อบรมเสร็จไป 186,000 คนแล้วก็ถือว่าน่าจะ เกินครึ่งละ ในการดำเนินการนะครับในมิติ แล้วเราก็มีการทดสอบ เด็กต่างๆในการดำเนินการนะครับ ซึ่ง ในส่วนของวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับและครูจตุรพร ในการดำเนินการนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับแล้วเราเดี๋ยวเราจะมีการทำดำเนินการทำ summer camp นะครับในกระบวนการในการจัดการนะครับ summer camp ก็ จะได้มีการแลกเปลี่ยนเด็กกันในการดำเนินการนะครับซึ่งก็ได้คุยกับท่านเลขากพฐ ในส่วนหนึ่งแล้วก็คือเนี่ยในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ ทางส่วนหนึ่งอาจจะเปิดเป็น summer camp สำหรับเด็กที่ มีโอกาสน้อยกว่านะครับได้มีโอกาสเข้ามา สัมผัสโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคุณภาพ ได้สัมผัสได้เรียนได้เห็นอะไรต่างๆขึ้นมาก็จะเปิดโลกทัศน์เปิด mindset ขึ้นมา แล้วสิ่งที่รัฐมนตรีคาดหวังอีกส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องที่เราอาจจะมีกระบวนการ นะครับไปเรียนรู้อะไรต่างๆหรืออาจจะมีการเชื่อมกับอาชีวะเชื่อมกับเอกชนในการให้เด็กเข้าไปเรียนรู้ในกระบวนการขึ้นมา ในช่วงปิดภาคเรียนเนี่ยในกระบวนการนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คงเป็นเรื่องประจำอยู่แล้ว ที่ผู้สื่อข่าวก็ถามผมเมื่อวานว่ามีการกำชับเรื่องต่างท่านเลขากบต.กำชับอยู่แล้วนะครับ เรื่องสชอะไรกำชับอยู่แล้วนะครับในเรื่องการป้องกัน ระมัดระวังนะครับ อันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรต่างๆนะครับในเรื่องการเดินทางต่างๆนะครับเดี๋ยวเราก็ คงต้องมีการย้ำเตือนกันอยู่แล้วนะครับในการดำเนินการ นะครับโรงเรียนต่างๆก็มีการนำเสนอแล้วว่าของ โรงเรียนนั้นผลการทดสอบเป็นอย่างไรในกระบวนการนะครับก็ถือว่าเป็นมิติ ในการดำเนินงานซึ่งวันนี้ก็มีการรายงานนะครับซึ่ง จากผลรายงานแล้วก็ แล้วเราก็จะเห็นว่าในกลุ่มของคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็นะมีผลการ ทดสอบมาดีขึ้นนะครับทั้งที่ ในปีนี้นะครับเราเด็กเรามาทดสอบมากขึ้นนะครับเราไม่ได้ คัดเฉพาะเด็กเก่งเข้ามาทดสอบมันก็เป็นเครื่องชี้มาส่วนหนึ่งว่า ตลอดเวลาประมาณปีกว่าๆนะครับที่รัฐมนตรีมาเป็นรัฐมนตรีแล้วพวกเราช่วยกันในการทำงานผู้บริหารปรับเปลี่ยนกันในต่างๆในการทำงานนะครับ ก็น่าจะเชื่อว่าคุณภาพการศึกษาน่าจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น นะครับส่วนบางเรื่องนะครับอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรเดี๋ยวเราก็มาปรับปรุงกัน นะครับในการที่จะเติมเต็ม ซึ่งรัฐมนตรีอยากยืนยันว่าในผลของเด็กเนี่ยเราก็จะมาเอามา ใช้ในการวิเคราะห์ที่จะยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษา นะครับในส่วนของเด็กเป็นรายบุคคลด้วยและก็ส่วนการศึกษานั้นๆด้วย ในกระบวนการ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่บอกท่านเลขากบทไปนะครับในกระบวนการก็คือเนี่ยเด็กที่สอบเข้า แต่โรงเรียนในคราวนี้นะครับก็อยากให้ครับผู้อำนวยการโรงเรียนแต่โรงเรียนเนี่ย เอาผลของการสอบเข้าอะไรมาดูเด็กที่เข้าได้อ่อนวิชาไหนก็มาเติมเต็มในวิชานั้นๆนะครับในการเพิ่มคุณภาพ แล้วก็มาดูอีกทีว่าเด็กที่สอบเข้ามาจากโรงเรียนไหน นะครับคุณภาพการศึกษาเป็นไงเราก็จะได้ไปปรับปรุง โรงเรียนต้นทางสมมติเข้ามัธยมหนึ่งก็จะไปดูที่ประถม นะครับว่าประถมนี้การจัดเรียนสอนยังไงเราไปเติมเต็ม ในส่วนนั้นนะครับแล้วเราจะปรับคุณภาพการศึกษาให้มี คุณภาพมากขึ้นโดยมีลดความเหลื่อมล้ำในการที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งก็มีมิติส่วนหนึ่งก็คงเป็นมิติเรื่อง Anywhere ที่ถามด้วยในส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าในกระบวนการเดี๋ยวเราจะทำงานในเชิงคู่ขนาน Thailand Zero Dropout นะครับ ก็มีการดำเนินการที่คืบหน้าขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งนะครับก็เราก็ทำเต็มที่นะครับและข้อสั่งการในการประชุม นะครับก็เน้นย้ำว่าให้ ในการดำเนินการต้องดูนะครับพอปิดภาคเรียนพอเปิดภาคเรียนก็ไปดูว่า พยายามอย่าให้ มีเด็กหลุดนอกระบบอีกนะครับเพราะว่าที่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราทำกระบวนการก็คือเอา เด็กหลุดนอกระบบเด็กออกค้างคานอะไรต่างๆในกระบวนการนะตอนนี้มันน่าจะเกือบสมบูรณ์แล้วล่ะนะครับในกระบวนการซึ่งในการประชุมครม.ที่ผ่านมามีโอกาสได้พบกับท่านรอง นายกนะครับท่านอะไรนะ ท่านประเสริฐ ก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะได้ข้อสรุปเราจะนำ เสนอ ในคณะท่านประเสริฐแล้วก็จะมอบหมายในกระบวนการกันก็บอกว่าปีหน้า ในเรื่องการตามเด็กน่าจะเป็นหน้าที่ของทาง ฝ่ายปกครอง นะครับที่จะช่วยกันหรือ พวกที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับในการดำเนินการคุณครูก็จะ มีหน้าที่สอนอย่างเดียวนะครับในปีนี้ที่เราทำกันมาเราครูเข้าไปช่วยในการทำงานนะครับ ในมิติปีหน้านี้ก็จะไปพอพบเด็กหลุดไปก็จะบอกคนนั้นผู้ใหญ่บ้านในบ้านก็จะช่วยในการนำเด็กเข้ามาวันที่1 เมษายนนะครับก็จะมีวันสถาปนา133 ปีนะครับเราก็จะจัดงานกันมีสื่อมวลชน ก็จะสื่อมวลชนด้วยนะครับร่วมกันซึ่งเราจะมีการ ดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับเช่นปีที่ผ่านมานะครับแต่ปีนี้ก็อาจจะเน้นหนักนิดหนึ่ง ก็คือจะมีการบริจาคโลหิตนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากสภากาชาดไทยนะครับจัดรถ จำนวน2คันนะครับจะสามารถบริจาคได้วัน8ใช่ไหมคันละ 8คันละ8เตียงนะครับก็บริจาคได้16วันนะครับก็จะมารับบริจาคนะครับปีนี้ก็1ก็คือถือว่าเป็นสัมมนาด้วย2ก็เป็น50
คันละ8เตียง
ปี มิตรภาพไทยจีนนะครับในการดำเนินการด้วย ก็ฝากยังสื่อมวลชนไปประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน นะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับมาร่วมการบริจาคโลหิต กับเราชาวกระทรวงศึกษาธิการ